ท่านมีหลักคิดหลักการอย่างไรเอาส่วนตัวนะ
ครับส่วนตัวครับ
ว่าที่จะโหวตนายกในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะกลางเดือนกรกฎาเนี่ยนะ
ครับ
13หรืออะไรก็แล้วแต่ มีหลักคิดหลักการยังไง
โดยส่วนตัวผมเนี่ยครับเวลาผมมองคนเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงคนที่จะมาเป็นนายกในอนาคตนี้ด้วยนะครับว่า ต้องเป็นคนดี นะครับคนเก่ง ผมขอเอาเรื่องคนเก่งก่อนคนเก่งเนี่ยก็ต้องดูไหน
อืม
ความรู้ความสามารถผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ไหมนะไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนเก่งดูไม่ยาก
กับ
แต่คนดีนี่นะครับสำคัญนะ
คนดีอืม
คนดีเนี่ยนะครับผมได้ นิยามและ ในการมองคนนะครับในส่วนตัวผมนะครับว่า
อืม
คนดีดูอย่างไรครับ หนึ่งประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของกฎหมายไหม
ครับ
นะครับ ใครทำผิดกฎหมายอะไรไหมอันนี้ผมให้อันดับหนึ่งเลยนะกฎหมายบ้านเมืองคุณเคารพไหมคุณทำผิดไหม ทำผิดกติกาไหมนะครับ สอง ยึดมั่นอยู่ในหลักศาสนาไหม
อืม
ทุกศาสนา
ครับ
ศาสนาพุทธคนพูดจาโกหก
คือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนเป็นคนดี
ปิ้นป้อน คนดีใช่ไหมครับทุกศาสนาสอนคนคนดี
อืม ศาสนาพุทธเป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่นะ
คน
ในศีลห้านะศีลห้า
โกห กคนโกหกไม่เคยทำชั่ว ไม่มี
ไม่มี <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้น อ้าว
นะฮะ
ขอรบกฎหมายมีศาสยึดศาสนา
อันที่สาม มีศาสนาสามอยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม
อ๋อ
เขามีประเพณีปฏิบัติกันอย่างไรนะเราอยู่ในกรอบเคารพ ประเพณีอันนี้ไหมไม่ใช่แหกคอกนะพูดง่ายๆไปผมไม่สนใจอ่ะนะ
อืมอืม
ว่าประเพณีของสังคมเป็นยังไงการอยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีกติกาแบบนี้นะครับต้องเคารพประเพณี
อืม อืม
บางทีไม่ได้บัญญัติเป็นในกฎหมายไม่ได้เขียนใน ไว้ในบัญญัติศาสนาแต่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี
อืม
อย่างเช่นของเราคนไทยผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ให้เกียรติกันอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อะไรเงี้ย ประเพณีที่ดีงามของสังคมอะไรนี้
อันนี้คือสามกรอบ
ตามกรอบที่ผม พิจารณาว่า
อาจจะมีรายละเอียดอีกนะ
มี
แต่ว่าเป็นนี่คือดีเอาเก่งล่ะ
ครับ เก่งก็ผลงานนะคุณเคยทำอะไรผลงานประกอบผลงานเป็นไง
ออกผลงานนะ อ๋ออืม
คุณทำธุรกิจประสบความสำเร็จไหม อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
คุณได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไหม
กับสังคมไหมอืมครับมีความรู้
ทำ
ไหมหรือเปล่า
มีความรู้ความสามารถไหม
อ๋ออ๋อนี่คือสองหลักนั่นคือตัวบุคคลนะ
ตัวบุคคล
อืม นี่คือหลักคิดหลักการ
หลักคิดของผมนะว่าการดู คนดี ใช้หลัก3ประการคนเก่งก็ดูผลงานดู วุฒิการศึกษาอะไรต่ออะไรประกอบ
ทีนี้เดี๋ยวถ้าเราว่าตีวงให้มันแคบขึ้นมานิดหนึ่งท่านอกนิษฐ์ก็คือว่า ในการโหวตนายกรัฐมนตรีนี่ เต็งจ๋ามาแล้ว312เสียงเขาไป MOU กันแล้วแล้วเขาก็ยังยืนหยัด นะชูธงว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่คือหนึ่งในแคนดิเดตนายก ฟังซุ้มเสียงกันพูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมสว เยอะนะ บอกว่าไม่เอา แล้วก็ตัวท่านก็ด้วยว่าบอกไม่เอาใช่ไหม
ก็ผมใช้หลักสองประการเนี่ยคนดีคนเก่งเนี่ย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะเดี๋ยวผมก็ต้องพิจารณาเขาจะเสนอชื่อใครนะฮะ
ถ้าชื่อพิธาล่ะ
ก็ดูว่าเข้าข่ายนี้ไหมล่ะ
ถ้าที่ดูนี่ผ่านไม่ผ่าน
ยังไม่ถึงเวลา <laughs> แต่ตอนนี้ผมพูดไปเนี่ยผมเข้าใจนะว่าสวหลายท่านเริ่มมีวิธีคิด
เนี่ย
ว่าจะเลือกใครเลือกยังไง
ส่วนใหญ่ที่ฟังมาเนี่ยเขาคิดยังไงอะ คือพูดกันตรงๆเลยคือส่วนใหญ่ผมฟังมาเขาปฏิเสธคุณพิธานะเขาไม่ได้เกลียดชังส่วนตัวอะไรนะ
ครับ ฮะครับ
แต่เขากลัวเรื่องอะไรเท่าที่ฟังมาเนี่ย
เท่าที่ฟังมา
บอกชาวบ้านนิดหนึ่ง
ก็กลัวเรื่อง การแก้ไขมาตรา112นะครับถือว่าไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตรงเนี้ย
อ๋อ คือมีคำถามทำให้คลางแคลงเรื่องนี้มาก
ให้คลางแคลงใจเรื่องนี้มาก
อย่างการโอเค
นะ ครับนี่ก็เป็นเรื่องก็ถามว่าอยู่ในเรื่องนี้ไหมอ่ะคนดีหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ ครับครับ
นี่ไง ใช่ไหมครับ
112แล้วเรื่องอะไรอีกอะ
ก็
ความมั่นคง
ความมั่นคงก็ด้วยนะครับแล้วเรื่อง ขนบธรรมเนียมประเพณีคุณยึดมั่นอยู่ใช่ไหมสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่เรามีกันมา700ปี800ปีแล้วยึดมั่นสถาบันกษัตริย์เรียกว่าเป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วที่จะเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมถึงบอกว่า ผมเอาเนี่ยเป็นหลักในการคิด วิเคราะห์คนว่าเป็นคนดีหรือไม่เนี่ยตรงเนี้ย
ครับครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้มองแค่ มาตรา112นะเหมือนทั่วไปแต่ผมจะ
มองกว้างๆมองกว้างลงไป
มองอันมัน มองจุดเดียวไปแต่ผมมอง
อ่า